มื้อนี้ก็สิไปเลาะของกระป๋อมเนาะทีมงานพาลาพาเพลิน ทีมงานเนาะ คันหนึ่งไปทางหน้าล่ะ จานสอนกับจานวัน รอไปหมดเนาะ
โอ้ทางไปพี่น้องที่ไหน ทางบ้านผาทาง
มาแต่ผาเมืองจนฮอดบ้านปังเหืองเนาะ
ไปไปไป
ได้จักตัวแล้วจาน ได้สอง เบิ่ง เปิดเพลงพร้อมเนาะความม่วน
เปิดแทงคนนี้แม่ เปิดแทงคนนี้แม่
ซิวขนาดพี่น้อง
ให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็น
ไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็น
เป็นไร
เป็นไร
ทิ้งความเชื่อค่านิยม
จานสอนใส่อยากกลับแล้วเนาะ
ผ่านชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือขายเป็นร้อยเป็นพัน
มาคลองกระปอม ปานมาแข่งรถเนาะ
ต้องกำเกลืออดทน เพื่อเก็บเงิน
ตอนนี้ผ่านจอนก็เห็นเป้าหมายแล้วเนาะ เรียบร้อยบ่ธรรมดาเด้อ
ท่านอาจารย์ เรียบร้อย แต้มหนึ่ง ท่านอาจารย์
ก้อยซื้อหมกม่วงอ่อนเนาะพี่น้อง
เอาเลยบ่
แซ่บสุด
<laughs>
มันนี้ทีมงานจานสอนกับจานวันเนาะมัน สิโซฝีมือเขาเบิ่งเพิ่นว่า เอ็งจะไปไหนรอดเพิ่นว่าเด้ <laughs> เห็นบ่เนาะ แล้วแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหมือเส้นแท้เนาะจ้า แล้วแล้วแล้ว
โอ้ยมาลั่ว
แล้วแล้ว
นั่งอยู่นี่สิ
ใครใครแต่มันคุ้นเนาะ มียอกอีกเพิ่นว่า
ใส่มัดไว้แล้วนะ
ถึกมนต์จานสอนแล้วเนาะตัวนี้
เตรียมมนต์สะกดแล้วนะ
มือเส้นแท้จาน เพิ่นน่ะ <laughs> บ่ถูกเลย
ชิวนะ
สุดยอดสุดยอด
พบกับสาพานสอน ว้ายประมาณ <laughs> บักประมาณ คุณว่ายังพันนี้อยู่สัน โอ้อาเยี่ยม เออ
ตัวง่ายเนาะ
โอ้ยเจ้าอย่ามาใหญ่ใกล้ค่อยได้ <laughs> มันยิ่งเขียวสิค่อยได้
เอ๊ะวัน
เออเอา เอาพันสวนนี่แหละมาต่อพันแหลมบ่นี่ โอ้แถวนี้รักเด้อแถวนี้ เพิ่นวันนี้ว่าซั่น ขั้นตอนตอนมา เฮ็ดอันโยนกิน ได้ของกินมาละ เสบียงอาหาร พร้อม เพิ่นว่ามีหุ่งสุกพร้อม โอ้สุกหลายแท้บ่รู้อะ เห็นนะ เตะเอานี่นะสอนนี่เตะเอาเลยอันนี้นี่ เอา พาราพาเพลินบริการทุกอย่าง
อันนี้ก็ผลงานของมื้อนี้เนาะ
ฟ้าไทย
แล้วก็สิก้อยใส่มะม่วงอ่อนนี่แหละเนาะ
เสื้อผ้าไทยก็ได้
ทีมงาน
ได้ปะ
นี่นี่นี่ผ้าไทยก็ได้
อันซุปหันวะ อันก้อยหันวะ
มุกก้อยชิหวานบ่
แล้วจังน้อยละสิเอ็ดกินแล้วจังสิถ่ายตอนเอ็ดกินให้เบิ่งเด้อ
ไม่ได้หรอก
เออ
ขั้นตอนนี้ก็แม่นล่นขุดเกล็ดเนาะ
อ้าหลอกอะไรสิบดีวะ
งานสำคัญได้ขั้นตอนนี้อีกกี่น้อยสำคัญ แม่นบ่จ้า
แม่นแล้วจ้า
กำลังฟักเนาะตอนนี้เนาะ ไอสอน
ว้าย
โอ้หลายเด้อบ่แม่นว่าน้อยเด้อ
ก็
หลังจากฟักแล้วเราก็เอามาคั่วเนาะ
บัดนี้จบเรา เดี๋ยวเนาะ
ไกลละไกล
เออมันเนาะลืม
ไกลสิเป็นเอาไปทิ่มละ
ก้อยแห้งๆสดน้ำนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง แถวอัน ตอนเข้าไปทางหลังเพื่อนเจ้า
ย่างเอา
ขั้นตอนการปรุง
เอารถไปจอดอยู่หน้าท่านมึงจอดหน้ามึง ย่างเอาบ่
โอ้ยางผมเมื่อยบ่
เข้าไปทางหลังเพื่อนเจ้าเนาะ เยอะแถวเพื่อนบักกูฮะ
เอาหมดแดงซะก่อนเนาะ
เขาคือบ่มีแต่ว่าหลายๆเนาะ
โอ้หลายปานนั้นละบ่วัน
คนอยู่หลายๆมันก็ยังอยู่เนาะกับปองเนาะ
เนี่ยตัวกำเขาเนาะ
สูตรใหม่ ก้อยสมุนแดง
ยาฟัง
สูตรใหม่สูตรใหม่
สูตรนี้
โหยลงไป
สูตรมือแท้ๆได้สูตรผักหอมแห้ว
อยู่ป่าอยู่ภูกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วนี่นะ
สูตรเมียซอก
คนบาดไหนเนาะ คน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 
คนเล่คนเล่
เอาเพชรลงเอาเพชรลง เออ ตามสูตร <laughs> มันเพชรมีน้อย โอ้บ่มีข้าวคั่วพี่น้อง
มีมีมี
มีว่ามีข้าวคั่วมาเสิร์ฟบ้านนี่ โอ้พอดีโอ้ยบ่ตามก็ได้ได้ละได้ละแล้ว แตกไหน
แลกกันแล้ว
<laughs> เบิ่งแต่บรรยากาศ
มันจะมาไหม
สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ
เอามีดให้หนึ่งมีดให้หนึ่ง เยอะกว่านี้ก็บ่ได้เนาะเม็ดเนาะ แก้วเลยเนาะ
กองมาเบิ่งตอนจิ้มได้ไหมล่ะนะ
เริ่มมา
ว่าก่อน อืมเค็ม
เข้มมา บ่ส้มขันเข้มล่ะมันบ่
อืมชมละ
เค็มก็เกลือได้ปลาแดกได้
บอกเกลือไปเจอ
บ่ได้เชื่อว่ะ เอาเป็นว่า
อืม
ส้มเป็นว่าเค็มเลย
เป็นยังไง
เอาเป็นนวดไปตื้มบ่
ลมลงกองได้ไหม เป็นอะไรรสชาติ
แซ่บอยู่พี่น้อง
เค็มอยู่แต่ว่าเค็ม
เค็ม เป็นความสิ
ได้ละเอาเป็นนัวกันนัวละ
ไอ้ก็ว่านัวแล้วนี่ ทีมงาน
ขาดอะไรขาดขาดมะม่วงขาดอะไร
ทีมงานพาราพาเพลิน
ขาดก็สบู่มีแนวผสมเลย เอาผักบี้หรือว่า ผักซั่วใช่ไหมพอดี เออจานเดียวเลย จานเดิมก็ได้
อาเยี่ยมอาเยี่ยมบรรยากาศ
ขึ้นนำขึ้นหมดส้มนี่บ่วะ เออ
รับในละ
ป่านมาโกยหมดส้มเลยเพิ่น
เขาฮู้ละบ่มีมะเขือป่น
<laughs>
มะม่วง